กราบสวัสดีทุกคนนะครับชาว God of Manga นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอนิเมะเรื่อง คำอธิษฐานในวันที่จากลา FRIEREN นะครับ เป็นมังงะ เอ้ย เป็นอนิเมะที่โอ้โห ผมดูตอนแรกแค่ตอนแรกก็แบบ โอ้โห จะลองแล้ว ดูตอนแรกก็ซึมแล้วนะครับผม สนุกมากเลยครับ สนุกมาก ส่วนเนื้อหาจะเป็นเนื้อหาคร่าวๆจะเป็นยังไงก็เข้าไปดูในคลิปกันเลย ไป เปิดเรื่องขึ้นมาคณะผู้กล้าก็กลับมาจากการปราบราชาปีศาจลงได้ แล้วก็กำลังกลับมาที่เมืองโอริโอนะครับเพื่อ มาจัดงานเลี้ยงฉลองนะครับผมในคืนนี้ แล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนนะครับ ทุกคนกำลังเลี้ยงฉลองกันอยู่นะครับ ทั้งชาวเมืองส่วนที่ผู้กล้าก็กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับว่าเออตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาที่ต่อสู้ด้วยกันนะครับ มีอะไรอะไรบ้างนะครับ แล้วระหว่างที่ทั้งปาร์ตี้กำลังคุยกันอยู่นะครับ ก็มีดาวตกตกลงมา แล้วพระเอกของเรานะครับ ผู้กล้านะครับฮิเมลนะครับ ก็พูดขึ้นมาว่า ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้ารุ่งขึ้นนะครับ FRIEREN ของเราหรือนางเอกนะครับ ก็ เตรียมตัวแยกทางจากกลุ่มพระเอกนะครับ เพื่อที่จะ ไปศึกษาเวทมนต์เพิ่มนะครับ แล้วทั้งสามคนในตี้ก็ เดินมาส่งนะครับ ทั้งพระเอกนะครับฮิมเมลนะครับ แล้วก็ไอเซนนะครับที่เป็นนักรบนะครับ เป็นคนแคระแล้วก็บาทหลวงนะครับไฮเตอร์นะครับ ก็เดินมาส่ง น้อง FRIEREN ของเรานะครับ แล้วน้อง FRIEREN ของเราก็เดินทางไปศึกษาเวทมนต์ต่างๆนะครับ ในพื้นที่ต่างๆนะครับ จนระยะล่วงเลยเวลามาประมาณ ห้าสิบ ปีได้นะครับ แล้วอยู่ดีๆน้อง FRIEREN ก็อยากได้ของอะไรสักอย่างนะครับ ที่อยู่กับผู้กล้านะครับ แล้วก็จะกลับมาดูฝนดาวตกพอดีนะครับ ก็ใกล้ถึงเวลานัดกันแล้วนะครับ ที่นัดกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมาดูฝนดาวตกกันอีกรอบนะครับ ในรอบ ห้าสิบ ปี แล้วน้อง FRIEREN ของเราก็กลับมาที่เมืองโอริโอนะครับ กลับมา กลับมาถึงก็เจอพระเอกของเรานะครับฮิมเมลนะครับ ก็แก่งำเหงือกไปแล้วนะครับ ตัวเตี้ยด้วยนะครับ <laughs> แก่งำเหงือกไปแล้ว แล้วพระเอกของเราก็ได้มอบของชิ้นนั้นที่ FRIEREN อยากจะได้นะครับ ก็มอบให้กันนะครับ แล้วพระเอกนะครับก็ชวนเพื่อนในปาร์ตี้นะครับฮิลเมมแล้วก็ ไอเซนไฮเตอร์ FRIEREN นะครับ ออกไปเดินเล่นด้วยกันนะครับ ไปเดินเล่นสังสรรค์นะครับ จะเรียกว่าเดินเล่นได้หรือเปล่านะครับ มันไป พากันไปตบ monster เล่นนะครับ ถึงจะแก่แล้วก็เถอะนะครับ <laughs> แล้วระยะเวลาก็ล่วงเลยมาถึงตอนกลางคืนนะครับ ก็ไปนั่งดูฝนดาวตกกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็พูดคุยสารทุกข์สุขดิบพูดคุยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไอฮิวเมลพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้คนอื่น เอ๊ะ แล้วตัดภาพมาที่ตอนเช้านะครับ แล้วทุกคนก็ได้ข่าวว่าฮิมเมลก็ตุยเย่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำพิธีนั่นนี่นั่นนี่นี่นั่นนะครับ แล้วก็น้อง FRIEREN แล้วก็ไอเซนแล้วก็ ไฮเตอร์นะครับ ก็ มายืนฝังศพของฮิมเมลนะครับ แล้วน้อง FRIEREN ก็ร้องไห้อุ้ยฉากนี้แบบเศร้ามากเลยนะครับ น้อง FRIEREN ร้องไห้เพราะแบบ เออทำไมไม่เข้าใจของชีวิตมนุษย์ ไม่เข้าใจอะไรต่างๆ นานานะครับ น้องน้องร้องไห้น้องน่าสงสารมาก <laughs> ดูแล้วจะร้องตาม และอีกสักพักพองานจบบาทหลวงนะครับ หรือไฮเตอร์นั่นแหละครับไฮเตอร์ก็กำลังจะกลับเมืองศักดิ์สิทธิ์นะครับกำลังจะกลับเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่พำนักของบาทหลวงอยู่นะครับ ก็ได้อำลากับไอเซนแล้วก็ FRIEREN นะครับว่าเออจะกลับไป ที่เมืองศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็พูด feel feel ว่าอ่าตัวเองกินเหล้าเยอะ ถ้าตุยเย่ขึ้นมาก็เอาเหล้ามาราดหน้าหลุมศพให้ด้วยนะครับ <laughs> แล้ว FRIEREN ก็คุยกับไอเซนได้สักพักหนึ่ง FRIEREN ก็ บอกไอเซนว่าไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ แล้วก็ชวนไอเซนไป ผจญภัยด้วยนะครับ ไอเซนก็ปฏิเสธไปนะ เพราะว่าไอเซนบอกว่าตัวเองแก่แล้ว ยกขวานไม่ไหวแล้ว แล้ว FRIEREN ก็ได้อำลาไอเซนนะครับ เพื่อที่จะไปเรียนรู้เวทมนต์ต่อไปนะครับผม เราก็ไม่ได้นำเนื้อเรื่องเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากรู้ว่า FRIEREN แล้วก็ไอเซนหรือไม่ก็ไฮเตอร์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ สามารถไปดูได้ที่แอป Bilibili นะครับ ชื่อใน ชื่อเรื่องในแอป Bilibili ก็คำอธิษฐานในวันที่จากลาของ FRIEREN นะครับ สามารถไปดูที่แอป Bilibili ได้นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ สามารถไปดูได้เลยนะครับผมอนิเมะเรื่องนี้สนุกมากนะครับ สนุกสนุกจริง สนุกจริง ดูแค่ตอนแรกก็จะร้องแล้ว <laughs> สนุกจริงนะครับ ภาพงานภาพสวยมากเลยนะครับ เรื่องนี้งานภาพสวยมากๆเลย ใครที่ไม่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าในคลิปนี้ผมพูดชื่อตัวละครผิดไปหรือพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็คนดูสามารถคอมเมนต์ รายละเอียดเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์ติชมผมได้นะครับ แต่คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพสุภาพด้วยนะครับ ผมจะได้นำไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ แล้วก็เอออย่าลืมฝากมาติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง God of Manga นะครับ ฝากมาติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาแนะนำเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า บาย